ช่วงนี้ราคาทองคำนี้พุ่งไม่หยุดเลยนะครับทำสถิติสูงสุดใหม่กันแบบรายวันเลย แต่เอ๊ะเหตุผลที่เราได้ยินกันตามสื่อทั่วๆไปเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องราวทั้งหมดก็ได้นะครับ ในการวิเคราะห์นี้เราจะมาเจาะลึกทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ที่ว่ากันว่าเบื้องหลังปรากฏการณ์นี้อาจจะเป็นแผนการรีเซ็ตระบบการเงินโลกครั้งใหญ่เลยทีเดียวครับ ดูตัวเลขนี้สิครับ ห้าสิบหกจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่คือการเปลี่ยนแปลงของราคาทองคำในเวลาแค่ปีเดียวเองนะครับ คือมันเพิ่มขึ้นเกินครึ่ง ตัวเลขระดับนี้มันไม่ปกติแล้วล่ะครับ มันไม่ใช่แค่ความผันผวนธรรมดา แต่มันอาจจะเป็นสัญญาณของอะไรที่ใหญ่กว่านั้นมาก และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของปริศนาที่เราจะมาไขกันในวันนี้ คำถามสำคัญเลยก็คือแล้วอะไรล่ะ ที่อยู่เบื้องหลังการพุ่งขึ้นแบบพรวดพราดขนาดนี้ มันเป็นแค่กลไกตลาดทั่วๆไป หรือว่ามันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นซ่อนอยู่กันแน่ ก็แน่นอนละครับ ถ้าเราลองเปิดดูตามหน้าสื่อต่างๆ เราก็จะเจอคำอธิบายที่คุ้นเคยกันดี ซึ่งเหตุผลพวกนั้นก็สำคัญนะครับ แต่บางทีมันอาจจะยังไม่ใช่ภาพทั้งหมด ใช่เลยครับ เราได้ยินเหตุผลพวกนี้กันบ่อยมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเฟ้อที่สูงขึ้น ความขึงเครียดระหว่างประเทศ หรือค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนตัวลง ถามว่าจริงไหม ก็จริงครับ ทั้งหมดนี้มีส่วนแน่นอน แต่คำถามคือ มันอธิบายการพุ่งขึ้นแบบมโหฬารขนาดนี้ได้ทั้งหมดจริง ๆ เหรอ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะสิครับ เพราะว่ามันมีนักวิเคราะห์อีกกลุ่มหนึ่งที่เขามองว่าปรากฏการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย แต่เป็นส่วนหนึ่งของแผนการที่ถูกวางเอาไว้อย่างดี เพื่อที่จะปรับเปลี่ยนโฉมหน้าระบบการเงินโลกใหม่ทั้งหมดเลย ทฤษฎีนี้มีชื่อเรียกเท่ๆว่าการรีเซ็ตแบบเงียบครับ คนที่พูดถึงเรื่องนี้ก็อย่างเช่นนักวิเคราะห์ที่ชื่อ LukeGromen และก็JoshMandel เพราะเขาเชื่อว่าวอชิงตันอาจจะกำลังกุมบังเหียนเรื่องนี้อยู่เบื้องหลัง เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่าที่เราเห็นกันเยอะเลยครับ ทฤษฎีที่ว่านี้มีชื่อเฉพาะว่าทองคำมาก่อนหรือ Gold First ครับ คือคอนเซปต์หลักมันง่ายๆเลยก็คือสหรัฐกำลังจงใจปล่อยให้ราคาทองมันวิ่งขึ้นไปสูงๆ เพื่อที่จะใช้มูลค่าที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยไปจัดการกับปัญหาหนี้สินมหาศาล แล้วก็ปรับโครงสร้างระบบการเงินใหม่ทั้งหมด โดยที่ไม่ต้องเกิดวิกฤตล่มสลาย แล้วแผนนี้มันจะทำได้ยังไงล่ะ กุญแจสำคัญของเรื่องนี้ทั้งหมดเลยนะครับ มันซ่อนอยู่ในตัวเลขตัวเลขหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวเลขที่ถูกแช่แข็งเอาไว้ในประวัติศาสตร์การเงินมานานกว่าครึ่งศตวรรษแล้ว เราต้องย้อนเวลากลับไปนิดนึงครับ ไปที่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่เรียกว่า NixonShock วันนั้นเองที่ประธานาธิบดีนิกสันประกาศยกเลิกการผูกค่าเงินดอลลาร์เอาไว้กับทองคำและนั่นคือจุดเปลี่ยนที่สั่นสะเทือนระบบการเงินของทั้งโลกเลย และนี่คือตัวเลขที่ว่าครับ สี่สิบสอง ดอลลาร์ เชื่อไหมครับว่าตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง จนถึงทุกวันนี้สหรัฐอเมริกายังคงตีมูลค่าทองคำสำรองที่ตัวเองมีอยู่ในทางบัญชี ที่ราคาแค่นี้ สี่สิบสอง ดอลลาร์ต่อออนซ์ ตัวเลขนี้แทบไม่เคยขยับมาเลยนะครับ ห้าสิบ กว่าปีแล้ว ลองนึกภาพตามนะครับ ในขณะที่มูลค่าในสมุดบัญชีบอกว่ามีค่าแค่ สี่สิบสอง ดอลลาร์ แต่ราคาในตลาดจริง ๆ ตอนนี้ โอ้โห มันสูงกว่านั้นเป็นร้อยเท่า นี่คือช่องว่างของมูลค่ามหาศาลที่ซ่อนอยู่ในงบดุลของสหรัฐมาโดยตลอด และต้องไม่ลืมนะครับว่าสหรัฐเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่ถือทองคำสำรองไว้มากที่สุดในโลกเลยนะ ปริมาณที่ว่านี่คือ แปดพันหนึ่งร้อย ตัน เยอะมาก ทีนี้แหละครับคำถามที่น่าคิดมากๆก็คือ แล้วถ้าเกิดวันดีคืนดี สหรัฐตัดสินใจปรับปรุงตัวเลขมูลค่าทองคำในบัญชี ให้มันสะท้อนราคาตลาดจริง ๆ ขึ้นมาล่ะ อะไรจะเกิดขึ้นกับสถานะทางการเงินของประเทศเขาบ้าง แล้วราคาเป้าหมายที่จะปลดล็อกมูลค่านี้คือเท่าไหร่กัน นักวิเคราะห์อย่าง JoshMandel เขาคำนวณว่าเป้าหมายอาจจะอยู่ที่ หมื่นหกพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ครับ ซึ่งเป็นระดับราคาที่เชื่อกันว่าจะทำให้แผนรีเซ็ตแบบเงียบที่ว่านี้กลายเป็นจริงขึ้นมาได้ แล้วผลลัพธ์ที่ได้มันน่าทึ่งมากเลยนะครับ ถ้าทำได้จริงเนี่ย ทองคำสำรองที่มีอยู่จะมีมูลค่าสูงพอที่จะไปค้ำประกันฐานเงิน หรือพูดง่ายๆก็คือเงินทั้งหมดในระบบเศรษฐกิจของประเทศ ได้มากถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่มันคือการฟื้นความเชื่อมั่นครั้งประวัติศาสตร์เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องผ่านวิกฤตที่เจ็บปวด แต่เป้าหมายปลายทางของทฤษฎีทองคำมาก่อน มันไม่ได้จบแค่การเคลียร์หนี้สินนะครับ แต่มันคือการใช้ทองคำนี่แหละ เป็นเหมือนสะพาน เพื่อที่จะเปลี่ยนผ่านไปสู่ระบบการเงินในยุคใหม่ หรือก็คือยุคดิจิตอลนั่นเอง แผนการตามทฤษฎีนี้มี สาม ขั้นตอนที่ชัดเจนมากครับ เริ่มจาก หนึ่ง. ตีมูลค่าทองคำใหม่ เพื่อสร้างความมั่งคั่งขึ้นมาในงบดุล สอง. ใช้ความมั่งคั่งนั้นปรับสมดุลหนี้สินของประเทศ และ สาม. ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้าย คือการเปิดทางให้กับการมาถึงของระบบเงินดอลลาร์ดิจิทัลได้อย่างราบรื่นไร้รอยต่อ ดังนั้นประเด็นสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ ถ้าทฤษฎีนี้เป็นจริงนะ การที่ราคาทองคำมันพุ่งสูงขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือความผิดพลาดของระบบเลยครับ แต่มันเป็นกลไกที่ถูกออกแบบมาให้เกิดขึ้นโดยเจตนา เพื่อที่จะปรับเทียบระบบการเงินโลกใหม่ทั้งหมด มีคำพูดหนึ่งที่สรุปแนวคิดนี้ได้ดีมากๆเลยครับ เขาบอกว่าราคาทองที่สูงขึ้นเนี่ยไม่ใช่สัญญาณของความกลัว แต่เป็นสัญญาณที่บอกว่าโลกกำลังซ่อมแซมตัวเองใหม่อีกครั้ง ด้วยสินทรัพย์ที่มั่นคงและเก่าแก่ที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยรู้จักมา นั่นก็คือทองคำนั่นเอง คำถามสุดท้ายที่ทิ้งไว้ให้เราได้คิดกันก็คือ ราคาทองคำที่พุ่งขึ้นอย่างบ้าคลั่งนี้ เป็นแค่การที่นักลงทุน วิ่งหาที่หลบภัยตามปกติ หรือว่านี่คือสัญญาณแรกของการปฏิวัติทางการเงินครั้งสำคัญ ที่กำลังเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเราอย่างเงียบเรียบกันแน่
Money Skills.
เป้าหมายหลักๆ ของช่องนี้เลยก็คือ เขาอยากจะช่วยอัปเดตทักษะด้านการเงินให้คนฟังนะครับ ให้ทันโลกยุคใหม่ ทั้งเรื่องการลงทุนพื้นฐาน แล้วก็เน้นไปที่สินทรัพย์ดิจิทัล อย่างพวกบิตคอยน์คริปโตต่างๆ แล้วก็ยังมีสินทรัพย์ที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างหุ้น ทองคำแล้วก็พวกเทรนด์การเงินใหม่ๆ ที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลา หลายคนรู้สึกว่าข้อมูลมันเยอะมาก ตามไม่ทันจริง ๆ แล้วก็เวลาจำกัดด้วยใช่ไหมครับ ช่องนี้ก็เหมือนจะตั้งใจเข้ามาแก้ปัญหาตรงจุดนี้พอดี